ด่างมีค่ะแล้วก็มีลายผีเสื้อสนใจไหม
พี่โลด่างแบบเนี้ยนะ
ใช่ มี
ด่างลายแบบนี้ก็มี แบบเนี้ย
ของอาจารย์เหมือนกับก้านส้มเลย
ก็ก้านส้มสิ
ฮ่าเลยรู้
เราเดาเจ็บ
อาจารย์ขายแพงไหมคะ
ไม่ขายอันนี้ก็
มันมีไป
อ้
ไม่ขา
ไปได้มา
า
ย
จาก
ว
อะไรนะ
อันนี้อะไรนะไม่ใช่ที่โลอันนี้คือ
นั่นแหละที่บ้านผมมีลายผีเสื้อ
อันนี้อันนี้
อืมเขาเรียกว่าอะไรนะนี่แหละนี่แหละเยอะเลยของผม
ชื่ออะไรวะ
แล้วก็พวกเนี้ยเยอะมาก
เออพวก ลืมชื่อไปแล้ว
พวกเนี้ยมีเยอะเลย
ไม่ได้เอาขายเลยมัวแต่ไปทำงานทีนี้จะกลับมาทำต้นไม้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ไปหมดแล้วสิอันนี้เดิมเนี่ยเขียวสูเยอะเลย
ที่บ้านที่บ้านยังเขียว
โอ้บอลอาจารย์เยอะเลยไม่ยอมขายแน่เลยนี่
โอ้โหหน้าบอลของน้องมันก็ซุกไปหายไป
หัวยังเหลือ
เออใช่แต่หัวยังเหลือเนี่ย มันขึ้นมาอีก
เออทำไม
เยอะเลยมีสวยเอาไว้ประดับ
มีแต่สวยๆแต่ไม่ยอมขาย
เช้ามาก่อนจะนอนมองต้นนั่งมองต้นไม้
ผมก็ตอนเย็นกลับมาก็ดูต้นไม้ก่อนดึกเลยถึงเข้านอน
แล้วหมดเวลาเกษียณแล้วก็หมดเวลามานานอันนี้
ชอบ
อันนี้เดี๋ยวก็
อาจารย์นี่ผมเอาทำพันต้นหนึ่ง
ไหนอะ
กากหน้ากากฟาโรห์
มันจะมีอ่ะมันจะมีไหมล่ะ
อาจารย์หาต้นเล็กๆให้ผมได้ค่ะ อาจารย์ให้ไปตอนนั้นก็เลมอนไลท์โตแล้ว
มันจะเป็นไหมล่ะไปเนี่ย